อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่วาว่านะครับอยู่กับ M Challenge ครับนะครับเป็นลีกทดสอบลีกแรกนะครับ จริงๆก็คือเป็นลีกเลยนั่นแหละนะครับได้การรับรองจาก Official จากมูนตันนะครับเป็นลีกของน้องๆฝั่งไทยและน้องๆฝั่งลาวนะครับนะให้เข้ามาร่วมสนุกกับการแข่งขันในระบบลีกนะครับเหมือนใช้กติกาเดียวกับ MPL อินโดนีเซีย MPL ฟิลิปปินส์เลยนะครับมีการแข่งขันนะครับเก็บคะแนนเป็น week นะครับแล้วก็มีรอบ Play Off นะถึงรอบ grand final เหมือนกันเลยครับลีกรอบนี้จะเป็นลีกออนไลน์นะครับเพื่อทดสอบระบบนะครับแล้วก็ทดสอบกระแสตอบรับที่ดีจากน้องๆนะครับตอนนี้เนี่ยยังรับสมัครอยู่ถึงวันที่ 25 นะครับอยากให้น้องๆเข้าไปสมัครเยอะๆนะครับเพราะว่า พี่ได้ยินมาแว่วๆว่ารอบหน้าจะเป็นออฟไลน์ครับคือใครอยากเห็นการแข่งขัน บ้านเรานะครับมีการพัฒนามากขึ้นนะครับมีลีกมีนักกีฬาเป็นมืออาชีพ มีเงินเดือนในอนาคตนะครับก็อยากให้น้องๆเข้ามาร่วมสนุกนะฮะในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า ครั้งนี้เป็นลีกเริ่มต้น ครั้งหน้าเงินรางวัลของรางวัลและการจัดการที่เป็นออฟไลน์นะครับมันจะสูงมากกว่านี้ครับแล้วก็จะทำให้ community ของเกม Mobile Legends เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับอีกหน่อยเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขันเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ใช่แค่ M Challenge นะครับ ติดตามที่เพจวาว่าได้เลยหรือติดตามที่ M Challenge นะครับแล้วก็คือพี่เนี่ยตอนนี้โอ้โหจะบอกว่ามีโปรเจกต์ของการ ทำทัวร์นาเมนต์เยอะมากเลยนะครับก็ฝากให้น้องๆเนี่ยสมัครทัวร์นาเมนต์นี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยครับเพราะว่านั่นคือบทพิสูจน์ครับว่า community นี้จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน จะมีทัวร์ลงมาเยอะให้น้องๆได้ร่วมสนุกมากน้อยแค่ไหน วันนี้เป็นลีกแบบนี้ วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะมีลีกแบบ MDL นะครับเหมือนฟิลิปปินส์หรือเหมือนทางด้านของอินโดนีเซียที่เป็นลีกดิวิชั่น 2 ให้น้องๆมาทดสอบฝีมือกันมากขึ้นอีกนะครับ ก็ รีบสมัครกันเลยนะ เออพูดแล้วเหนื่อยนะ เออ เออ ยังไม่สมัครอีก ไป